รวมตัวของประชาชนกลุ่มใหม่
ครับ
มีใครอยู่เบื้องหลังอีกหรือเปล่า
ครับ
เออนี่คือปัญหา
อืม ครับ
งั้นรัฐบาลนี้จะอยู่ได้นานหรือไม่นาน
อืม ครับ
หนึ่งก็คืออยู่ที่ทหาร
ครับ
สองอยู่ที่ภาคประชาชน
ครับ
เพราะอยู่ในตัวโดยปกติรัฐบาลแต่รัฐบาลเนี่ยนะจะล้มเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ล้มจากจากตัวตนเนี่ยน้อยมาก
ครับ
ส่วนใหญ่จะขัดแย้งกันเอง
อืม
ขัดแย้งกันเอง
ครับ ในพรรคนั่นแหละ
อ่าเกิดจากการปฏิวัติ
ครับ
เกิดจากภาคภาคประชาชน
ครับ
ก็อยู่แบบนี้ที่มีการล้มลุกกันเนี่ย
เห็นบอกว่าบรรยากาศของแนวโน้มของการปฏิวัติเนี่ยอาจจะตอนนี้ถ้าใครปฏิวัติเนี่ยต้องคิดให้หนัก คิดหลายรอบ
ใช่
นะฮะ เพราะว่าไม่ง่าย
เมื่อคืนที่ผ่านมา
เพราะว่าประชาชนเนี่ยเบื่อหน่ายกับการสูญเสีย
ผมวิพากษ์วิจารณ์ ท่านนายกทักษิณเนี่ยนะฮะ
ครับ
การจัดการเก่งมาก
อืม
ทำให้เกิดความวุ่นวายในประเทศนะฮะ
ครับ คือเนื่องจากดึงดึงสายบริหารเข้ามาเยอะใช่ไหมอาจารย์นะฮะ
ใช่
มันก็เลยเป็นเชิงธุรกิจไปหมด
สร้างความวุ่นวายในประเทศ
ครับ
ปลุกกระแส
ครับ
ต่างชาติที่อยู่ใกล้ชายแดนไทย
ครับ
จ้างมือล็อบบี้ยิสต์ไปที่ประเทศที่เจริญแล้ว
ครับ ครับ
กดดันรัฐบาลของเขาให้กดดันมาที่ประเทศไทย
อืม ครับ
เชื่อไหมคุณอภิสิทธิ์ทำงานไม่เป็น คุณกสิทธิ์ทำงานไม่เป็นคุณสุเทพทำงานไม่เป็นเลยเจอไม้แบบนี้
ครับ ครับ
คือ มันเหมือนกับ มันเจอคนคนนี้แล้วมันปอดกันเลยเวลานี้ฮะ
นะฮะ รวมแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะฮะ
ฮะ
ของกัมพูชานะฮะ
กับฮอนมง
ก็มาแสดงความยินมา
ฮอนมงก็แสดงความยินดีฮุนเซนนายกรัฐมนตรีก็แสดงความยินดี
แสดงความยินดีด้วย ครับ
คือ
เขาบอกว่าในมิติของการแก้ไขปัญหาในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย จะตอบโจทย์ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะทำให้ความปรองดองในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะดีขึ้น
อืม
อาจารย์มองอย่างนั้นไหมฮะ
ก็ถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บแน่นอน
ครับ เป็นไปตามความรู้สึก
วัน เอ่อวันที่สิบแปดนี้ที่ว่าศาลโลกจะตัดสินเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะสรุปว่าที่เขมรเขาฟ้องเนี่ย
ครับ
โอกาสชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
หมายถึงเขาชนะเรา
ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
ไปแล้ว หลังจากที่ชนะไปแล้วทาง คุณนิรักษ์ก็บอกว่าที่ผ่านมาเพราะรัฐบาลชุดปัจจุบันก็ไปเข้าขึ้นสู่ศาลโลกเองไปยอมเอง
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเขาก็จะมีการปองดองกัน
ครับ
ระหว่าง ทำอะไรฮะทำการท่องเที่ยวร่วมกัน
ครับ
ระหว่างกัมพูชา
เป็น agreement
กับประเทศไทย
ครับข้อตกลง เอ็ม โอ ยู
อ่ะ
ครับ
คราวนี้ปัญหาว่ากลุ่มคนเสื้อเหลืองแกนนำอ่ะ
อืม
ที่ประท้วงกันอยู่เนี่ย
ครับ
ให้ตกลงพวกคุณจะทำเอาก็คุณประท้วงที่ผ่านมาแล้วคุณจะประท้วงหรือเปล่าแล้วคุณจะทำอย่างไร
เออ เออ ถ้าเจออย่างนี้เราก็คิดไม่ออกไม่ตกเหมือนกันอาจารย์
อ่ะ
นะฮะ
จะไปกันยังไง
ฮะ
คือหมายถึงว่าอยากจะเล่นบทบทหนึ่งนะฮะ
ครับ
พอเล่นจบบทปุ๊บ
เขาจับมือกันแล้ว มันเหมือนมันถูกเซตไว้เรียบร้อยไหมฮะอาจารย์
ใช่
ครับ
คือหมากที่ที่คุณทักษิณก็วางไว้เนี่ยมันเป็นไปตามหมากหมดอะ
ครับ ครับ
แต่ว่าภายในนักสู้เนี่ยฮะภาคประชาชนเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ขาดเอกภาพ
อืม
พอเล่นจบปุ๊บเอ๊ะ
ครับ
ถือว่าได้ได้ทำแล้ว
ครับ
ดีแล้ว
อืม
แล้วต่อไปจะเอายังไง
นั่นสิฮะ
ที่สุดก็ถูกกดหัวเหมือนเดิม
ครับ
แต่ว่าลักษณะการกดหัวแบบอดีตเนี่ย
อาจารย์กำลังเป็นเป็นไปได้ไหมฮะที่ข้อตกลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู agreement ก็สัญญาต่างๆเนี่ยมันเตรียมไว้หมดแล้ว
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด
ขบวนการที่เกิดเรื่องราวทั้งหมดภายในประเทศกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเกิดจากคนคนเดียว
ครับ ครับวาง
ในการวางแผน
วางแผนไว้หมดแล้วอ๋อ
วางหมด แล้ว เป็นความอ่อนด้อยของรัฐบาลชุดปัจจุบัน
ครับ
ที่ขาดประสบการณ์แล้วก็แบบไม่ไว้วางใจใคร
อืม ครับอืม
ไม่ไว้ไม่ไว้วางใจใคร
ก็เลยระแวงตลอด
ระแวงนั่นระแวงนี่
เลยไม่ได้ทำอะไร
ก็ที่สุดปุ๊บเนี่ยเขาก็อ้างเหตุผลบอกว่าที่ผ่านมาเขาบริหารประเทศเจอขบวนการ
ครับ ครับ อืม
กลุ่มคนเสื้อแดงแบบว่าต่อต้านทำอะไรต่าง
ครับ
คือถ้าเกิดไปคุยกับพรรคพวกบอกโอ้ถ้าเขาเป็นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาสามารถจัดการได้แบบนี้วันนี้เราผมเชื่อเขา
นักยุทธศาสตร์นะฮะมองมองเพิ่มเติมนะอาจารย์ว่าในในส่วนของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็รวมทั้งคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย วางแผนผิดพลาดตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์เรียนนะครับก็คือข้อผิดพลาดแล้วก็รวมถึงไม้ตายที่เลือกที่จะ ไปกระทุ้งปัญหาของการเผาบ้านเผาเมืองแล้วก็ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์จลาจลชุมนุมในครั้งนั้นเก้าสิบเอ็ดศพนะกลับกลายเป็นการตอกย้ำความพ่ายแพ้ให้กับตัวเองก็เป็นได้
ฮะ ก็เป็นไปได้
นะฮะ
ถูกต้อง
นะฮะ
คือจริงๆเนี่ย คือเราก็ไม่น่าเชื่อ
ครับ
คือเราเห็นเนี่ยกลุ่มคนเสื้อแดง
อืม
แล้วเมื่อก่อนก็กลุ่มคนเสื้อแดงก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เกี่ยว
ครับ
เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่ทำไปทำมาทุกวันนี้หลอมเป็นดวงใจกัน
แล้ว
แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือคุณทักษิณชินวัตรเป็นคนวางแผนทำให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้
นะครับ อืม ครับ
แล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษานายกฮุนเซนแล้วก็ก่อเรื่องนั้นเรื่องนี้มา
ครับ
ที่สุดวันนี้เขาชนะ
ครับ แล้วทำไงต่อไปครับอาจารย์
วันนี้เขาชนะ เขาก็จะตั้งรัฐบาล
เขาบอกว่าในขณะที่คุณมีอำนาจอยู่ในมือนะฮะคุณอภิสิทธิ์แล้วก็คุณสุเทพเนี่ยไม่พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็พยายามตามหาตัวซึ่งไม่เจอ
ก็คุณอภิสิทธิ์กับคุณคุณสุเทพเขา
ชายชุดดำก็ยังหาไม่เจอแล้วอาจารย์
คุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพเขาก็บอกเพราะพวกเสื้อเหลืองแกนนำไงไปโหวตโนไง
อ๋อ
คือวันนี้
<laughs> ทำให้เขาเสียคะแนน
ฟ้าฟ้ากับเหลืองเนี่ย
ครับ
ไม่เข้าใจกัน
ครับอืม
แล้วก็ทำให้แกนนำของเราเนี่ย
ครับ
บอกให้ต้องโหวตโนแล้วปล่อยให้เขาเข้ามา
ครับ
พอปล่อยเข้ามาปุ๊บ มีคนคุยบอกว่าไปตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
คุยกันตกลงบอกว่าเฮ้ยเมื่อฉันเข้ามาแล้วตกลง
ครับ
นิรโทษกรรมหมด
ครับ
คุณมีกี่คดี
อืม
ผมมีกี่คดี
ครับเจ้ากัน
ลูกน้องผมมีกี่คดี
ครับ
ของคุณเหลืองมีกี่คดีแต่การเองหมด
ครับ ครับยกเลิกเจ้ากันไป
ยกเลิกหมด แล้วตกลงคนอย่างผมนี่ร่วมกันต่อสู้มาเนี่ย
ครับ
ใช่
นะฮะ และไอ้ที่ต่อสู้ก็คือ
คือ คือไอ้การต่อสู้ที่กลุ่มเสื้อเหลืองข้อหาปิดสนามบินข้อหานั้นข้อหานี้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องต่อสู้กันตามศาลแต่ถ้าเกิดแกนนำเสื้อเหลืองยอมเนี่ย
ครับ อ่าฮะจบเลย
ไม่ยอมปุ๊บแล้วตกลงพันธมิตรไม่เสียความรู้สึกเหรอ
อืมนะฮะ
เพราะคุณยืนหยัดว่าคุณจะต่อสู้บนเส้นทางของความยุติธรรม
ครับ ครับ
ศาลสถิตยุติธรรมแต่วันนี้ปรากฏว่า
อืม
มันต้องออกมาในเกมนี้เขาวิเคราะห์กันนะว่า
เห็นบอกว่า
ว่าผู้ชายคนนี้เข้ามา
ครับระบบ
แล้วต่อรองกลุ่มเสื้อแดงหลุดหมดเสื้อเหลืองหลุดหมด
ครับในกรณีนี้จากนี้ไปเนี่ยหลังจากมีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ประเด็นของศาลนะฮะอาจจะต้องมีการขยับอย่างแน่นอนนะจะไปสู่มิมิติของการมีการปรับกระบวนท่าต่างๆหรือก็อาจจะต้องมีการจัดเตรียมต่างๆซึ่งแน่นอนฮะคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะครับก็จะต้องมาแสดงบทบาทไปตามที่ได้พูดไว้นะฮะ
ผมยังไม่ลืมเลยเมื่อห้าปีที่แล้วเราว่าคุณเฉลิมมากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะ
ครับ ครับอืม
ว่าอย่างหนักเลย
ครับ
วันนี้เขาจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกแล้ว
ดีไหมอาจารย์
คือคือเวลานี้เนี่ยผมไปอาบน้ำ
ครับ
ฟิตเนสเนี่ยนะ
อืม
ซาวน่าเนี่ย
ครับ
คนเหนื่อย
อืม
ไปไม่เป็นแล้วยิ่งมาฟังพูดคุยกันวิเคราะห์แบบนี้นะ
ครับหมื่นตึบ
ยิ่งเหนื่อย
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าดีไหมอาจารย์
ได้
ให้คุณผู้ชมช่วยเรานะฮะช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันส่งคำถามแล้วก็พูดคุยกับเราครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาพูดคุยกันทางสายโทรศัพท์ครับสักครู่ครับ
อ่า
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการสู้เพื่อบ้านเมืองนะครับกับผมรัชตะสมรธินกรและอาจารย์หนึ่งแก่นบุญรอดนะครับทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม สิบสามสยามไทยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์เราได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สิบสามสยามไทยทีวี ดอท คอม นะฮะในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเราเปิดสายพูดคุยกันนะฮะกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอครับศูนย์ สอง สาม สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สองถึงสามกับเรามาช่วยกันวิเคราะห์อาจารย์นะฮะช่วยกันดูนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ในสายไหมครับ สวัสดีครับ นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ คุณป้าประมวลได้ป่ะครับอ่าโอเคครับขออนุญาตอ่าเคลียร์สายนะครับ
ท่านผู้ชมที่จะโทรศัพท์เข้ามารายการ
ครับ
ในเบื้องต้นก็ต้องหรี่เสียงโทรศัพท์นะฮะ
ฟังจากโทรศัพท์
ให้สนิทเลย
อืม
แล้วก็ฟังเสียงโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ
ครับจะชัดกว่าอาจารย์จะชัดกว่า
อ่าไม่งั้นก็จะสะท้อนไปสะท้อนมาแล้วก็
ครับนะครับหมายเลขโทรศัพท์เรา
ทำให้การพูดคุยไม่ชัดเจนนะฮะ
นะ นะฮะแล้วก็เวลาของเราก็น้อยลง
ใช่
นะฮะยกโทรศัพท์มาคุยกับเรานะฮะศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สองถึงสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ท่านพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ครับคุณอะไรครับจากไหนครับ
ครับจากสระแก้วครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับไอสิ่งที่ท่านพูดทั้งหมดนะครับ
ครับ
ทักษิณ ทักษิณที่เขาทำระบบที่ว่าเขามาคนเดียวได้เพราะเขามีระบบที่ดีครับ
ครับ
จากที่ครั้งก่อนเขาเคยไป ไปที่สุพรรณบุรีแล้วมาที่สระแก้วก็โดนขว้างที่ตลาดโรงเกลือจำได้ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
เขาถูกตั้งโดยท่านสนอ แล้วเขาก็เริ่มต้นถูกทำลายโดยท่านสนอเพราะว่าขว้างที่โรงเกลือ
อืม อืม
ถูกขว้างถูกขับไล่ที่ตลาดโรงเกลือเขาเข้ามาถ้ำเสือแล้วเขาก็รู้ว่าเป็นยังไง แต่วิธีการของทักษิณนั้น จะค่อยฆ่าทีละคนวิธีการของเขานะครับตอนนี้ก็รวบรวมแล้วทำบัตรประชาชนเด็กมีที่ไหนครับเอาข้อมูลเด็กไปอยู่เด็กมันก็ต้องเข้าโรงเรียนมันก็มีใบสุทธิใบประกาศถึงเวลาจะเข้าโรงเรียนเขาก็เอาเวลาจะทำบัตรเขาก็เอา
อืม
ไอ้ใบรอบอใบประกาศไปทำจริงไหมครับมีครูรับรองไปทำบัตรอะไร
เห็นเห็นบอกว่าหนึ่งขวบครับอาจารย์ ครับ
เดี๋ยวนี้มันเริ่มมี
เจ็ดขวบ
เออเจ็ดขวบครับขอไป
ข้อมูลหมดแล้วว่า เด็กคนไหนฝังชิปหมดแล้วว่าเด็กคนไหนมีข้อมูลเป็นลูกเสื้อแดง
ครับ
เป็นคนคลั่งไคล้อะไรมันมีข้อมูลหมดแล้วมันเก็บข้อมูลทั้งหมดในชิปนี้
อืม
เด็กทุกคนจะต้องรู้เลยว่าโตมาในครอบครัวอะไร
อืม
พ่อเป็นสมาชิกพรรคไหน
ครับ
แล้วหมู่บ้านไหนมีใครมากมันจะซื้อยังไงมันรู้หมด
ครับ
แล้วตอนนี้ สิ่งที่มันกำลังทำก็มันกำลังจะฆ่าเนวินคือทำลายเนวินให้ตายก่อน
อืม
ไอ้พวกสุวัสด์พวกบรรหารอะไรที่เราไว้ก่อนไว้ทีหลัง
ครับ
ก็เอาเนวินให้ตายแล้วก็ไปปั่นในประชาธิปัตย์ว่าคนประชาธิปัตย์ไม่เอาอภิสิทธิ์ เพราะว่าอภิสิทธิ์เป็นตัวเดียวที่เด่น ที่เด่นของประชาธิปัตย์ที่จะแข่งกับทักษิณได้ที่จะเป็นยืนขึ้นมากู้ชาติได้ไอ้กู้กู้พรรคได้ที่เป็นตัวแข่งเพราะฉะนั้นมันก็จะหาวิธีออกข่าวว่า
อืม อืม
อภิสิทธิ์ไม่เหมาะคนใต้ไม่เอาล้มเหลวเป็นนายกแล้วยังทำงานไม่ได้จะเอามาทำไม
อืม
ไม่มีสปิริตออกแล้วเข้ามาทำไมไม่เหมือนท่านบัญญัติออกไปแล้วออกเลย
อืม
นี่คือตัวเขาทักษิณ แล้วตอนนี้สื่อมวลชนต่างๆครับผมเดินทางไปในกรุงเทพวันนี้ได้เข้าไปในกรุงเทพ
ครับ ครับ
สิ่งที่เห็นก็คือสื่อมวลชนโอ้โหเฉลี่ยครับคนไทยมีความสุข เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คาดหวังว่าประเทศไทยจะมีความสำเร็จในโปรแกรมต่างๆ
อืม
ซึ่ง อันนี้เป็นตัวถนัดของของทักษิณซึ่งวิธีการเขา
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับต่อไปนี้เขาจะไม่ให้หลุด ทุกแต้มที่เดินเบี้ยทุกตัวขุนทุกตัวที่เขาเดินนี่จะเดินไปอย่าง
ครับ
ผูกพันกันไม่มีไม่มีช่องว่างแล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในวันนี้
อืม
อย่างที่ท่านวิจารณ์นะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าคนที่รักชาติรักแผ่นดินรวมตัวกันไม่ติดเหลือแต่เหี้ยครองเมืองนะครับพูดกันง่ายเหลือแต่พูดเหี้ยครองเมือง
ครับ <laughs> ครับ
เอาละครับ
เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็ขอให้ท่าน ซึ่งวิพากษ์วิจารณ์ก็จง หาทางรวมพลังให้พวกเรา
ครับ
คนที่รักชาติรักแผ่นดินซึ่งเขามองว่าเราเป็นคนประเภทไหนไม่รู้ครับพอไปพูดถึงเรื่อง
ครับ
เรื่องนี้ไอ้พวกพวกเลวพวกนั้นน่ะ มันจะสรุปว่า เขาได้ก็ดีแล้วประชาชนตัดสินแล้ว
อืม ครับ
แล้วเสียงสื่อสื่อมวลชน ตำรวจตอนนี้ตำรวจรถติดอะไรตามข้างถนนไปดูนะครับแทบไม่มีตำรวจทำงานหรอกเวลาวันหยุดราชการก็เหมือนหยุดด้วย
ครับ
รถติดในกรุงเทพติดไปเถอะ
ครับ
ไฟเขียวไฟแดงผ่าไฟแดงไงก็แทบไม่เป็นไรแล้ว
ครับเอาละ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ในวันนี้ ในเมื่อทักษิณเขามีบทเรียนแล้วเขาก็จะกำจัดจุดแข็งไปทีเรื่อยๆขั้นแรกเนวินก่อน
อืม ครับ
อภิสิทธิ์
ครับ
เดี๋ยวต่อไปก็บรรหาร
ครับ
เดี๋ยวต่อไปก็ทุกคนละครับที่เขาเข้ามาเดี๋ยวก็ท่านสนออะไรท่านบรรหารอะไรนี่ก็จะเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ
ครับ อืมขอบพระคุณครับ
อันนี้เป็นเป็น
ครับ
นิสัยสันดานของ ทักษิณแล้วสิ่งที่เขาจะสมประโยชน์ที่สุดก็คือยกแผ่นดินไทยให้เขมร
อืม ครับ
ก็ขอ
ขอบคุณนะ
ฝากไปยังทักษิณและฮุนเซนว่า
<laughs> ครับ
คุณไม่มีวันได้แผ่นดินไทยหรอกครับประชาชนไทยไม่ยอมหรอกครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับจากสระแก้วอาจารย์
ครับ
จาก
<laughs> <laughs> มาสายแรกนะฮะ เป็นไงฮะอาจารย์สายนี้
อ่า ก็ผมว่าก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยคือ
เหนื่อยเหนื่อยฮะ เหนื่อยกับพวกเรา
คือ ก็คือไปไม่เป็นอ่ะคือผมก็ไปไม่เป็นที่ผ่านมาเพราะว่า
ครับ อืมครับ
คือไปจะไปยังไงต่อใช่ไหมฮะแต่ว่า
อืม บ้านเมืองจะเป็นยังไง
ค่อยๆค่อยๆ
ครับ
ตั้งสตินะฮะแล้วรวมตัวกัน
ครับ ครับมีสายต่อมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
จากไหนครับ
จากกรุงเทพครับ
โอเคเชิญครับ
เออผมคิดว่าไม่ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์กับพรรคประชาธิปัตย์แล้วครับ
อืม
เพราะว่าพรรคนี้ ไม่เคยทำอะไรดีๆให้กับประเทศเลยตั้งแต่ผมเด็กๆ
อืม
ผมอยู่ที่นครศรีธรรมราช
อืม
บ้านเกิดจนมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ ต้องบอกว่าสะใจครับไม่ไม่ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์เลยครับ
ครับ
อย่างที่คุณสุนทรีพูดบอกว่าสะใจอย่างเดียวครับ
อื
ถ้าเรา
ม
จะสู้ขึ้นมาอีกทีเรา อาจจะตั้งพรรคขึ้นมาใหม่ก็ได้
ครับ
จะได้สักสิบเสียงก็ ก็อยู่ที่อยู่ที่เราทำด้วยมือของเราเองเหมือนคุณสุวิทย์ยังได้สี่เสียง
ครับ
ถ้าเราทำดีๆอาจจะได้ถึงสิบเสียง
ครับ
เราก็มีปากมีเสียงเป็นของตัวเราเองอยู่ในสภา
ครับ อืม
ไม่ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์เลยเพราะว่าเวลาเขาได้อำนาจมาเนี่ยเขาเหยียบหัวเราเลย
ครับ
แตกต่างจากทักษิณ ทักษิณเวลาเสื้อแดงสู้มาเขาให้เป็นสสหมดเลย
อืม
แต่เราสู้มากับเขาด้วยกันเนี่ย
ครับ
เวลาเขาได้อำนาจเขาก็บอกว่าเรานี่เป็นพวกข้างถนน
อืม
พวกที่สร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมือง
ครับ
ทำแบบนี้เราสู้มาบาดเจ็บล้มตายไปกี่คน
ครับ
อาจารย์ลองคิดดูที่ว่าผมเองก็เจ็บปวดผมไปสู้มา
ครับ
หมดทั้งเงินหมดทั้งทองหมดทุกอย่าง
อืม
แล้วมันมาทำแบบนี้ มันมันพรรคประชาธิปัตย์นี่ตายแล้ว พันครั้งเกิดใหม่มาไม่สามารถสู้ทักษิณได้
ครับ
ผมรับประกันได้เลยชีวิตนี้ผมจนผมเสียชีวิตไปไม่มีทางชนะทักษิณได้เลย
ครับ
ครับ
เพราะว่ากลยุทธ์ ต่างๆนี่สู้ทักษิณไม่ได้เลยผมผมรับประกันได้เลย
อืม ครับครับ
ยิ่งนายอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นเด็กปหนึ่งครับ
ปหนึ่งนะฮะ
เทียบกับเด็กปริญญาตรีครับ
ครับ
มันไม่มีทางหรอกครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณนะฮะ
ขอบคุณนะ คำพูดที่สะเทือนใจพวกเราก็คือคำพูดของคุณสุเทพ
ครับ
ที่พูดแบบว่าพวกเราเป็นลักษณะม็อบข้างถนนนะ
อืม
ขัดแย้งอะไรกันไม่รู้
ครับ
คุณสุเทพก็หลุดคำนี้ออกมาตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มก่อม็อบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ อืม
แหมเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูดนะฮะ
นะฮะต้องต้องระวังเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ